The Legend of Futian ตอนที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้รับมอบหมาย เกาะเทพตะวันออกบรรดาผู้ที่วางแผนจะเข้าสู่เกาะหลักก็ค่อยๆออกไปอีกหลายคนเลือกที่จะเข้าร่วมเกาะเทพตะวันออกเตรียมที่จะอยู่ที่นั่นเพื่อฝึกฝน เย่ฟู่เทียนไม่ได้จากไปอาศัยอยู่บนเกาะเทพตะวันออกเพื่อฝึกฝนต่อไป ที่เกาะเทพตะวันออกมีการจัดเตรียมอาหารรสเลิศทุกวันโดยมีเทพธิดาไปมู่จากเกาะเทพตะวันออกรอเขาอยู่ทุกวันผู้ฝึกตนหลายคนไม่พอใจกับสถานการณ์เล็กน้อยโดยกล่าวว่าไปมู่นั้นเกือบจะเหมือนกับสาวใช้ของเย่ฟู่เทียน พวกเขาคิดว่าเย่ฟู่เทียนต้องตกลงที่จะเข้าร่วมเกาะเทพตะวันออกเพื่อฝึกฝนแต่ถึงแม้ว่าเขาจะมีพรสวรรค์ที่โดดเด่นแต่ก็ไม่จำเป็นต้องทำให้ไปมู่เสื่อมเสียแบบนี้ บนเกาะเทพตะวันออกความสามารถของไปมู่เป็นหนึ่งในคนที่โดดเด่นที่สุดราชินีผู้ห่างเหินจากโลกนี้มากบัดนี้รับใช้เย่ฟู่เทียนทุกวันทำให้หลายคนรู้สึกแปลกๆถ้าทั้งสองเป็นเพื่อนร่วมทางพวกเขาจะเข้าใจมัน แต่ไปมู่ไม่ได้พูดอะไรและรู้สึกว่าเธอถูกทำผิดคำสั่งของเจ้าเกาะต้องมีเหตุผลของมันเอง ส่วนเรื่องเจ้าแห่งเกาะที่สองนั้นไม่ได้ถูกเผยแพร่โดยเกาะเทพแห่งตะวันออกและมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ แม้แต่เทพธิดาแห่งเกาะเทพตะวันออกก็ไม่รู้อะไรเลยแน่นอนเย่ฟู่เทียนเองก็ไม่ทราบเช่นกันแต่เมื่อพิจารณาจากทัศนคติของทุกคนหลายสิ่งหลายอย่างเริ่มชัดเจนสำหรับเขา ในวันนี้ในห้องโถงบนเกาะเทพตะวันอปุปมูปูมและเทพธิดาห่วงยืนอยู่ตรงนั้นโดยหันหน้าเข้าหาราชินีผู้ไม่มีใครเทียบได้ตรงหน้าเขาจักรพรรดิแห่งเกาะเทพตะวันออก ไปมู่เจ้าเข้ากับปรมจารย์วิหารเย่ได้อย่างไรเมื่อสองสามวันที่ผ่านมานี้เจ้าเกาะถาม ดีมากไปมู่พยักหน้าเล็กน้อยปรมจารย์วิหารเย่เข้ากับคนง่าย เจ้าเกาะพยักหน้าเล็กน้อยและเหลือบมองไปที่เทพธิดาห่วงชื่อของเธอคือหวงหยานซึ่งเป็นลูกศิษย์โดยตรงของจักรพรรดิเกาะเองเธอมีพรสวรรค์อย่างมากและได้รับการยกย่องอย่างสูง เมื่อเห็นว่าอาจารย์ของเธอมองมาที่เธอหวงหยานกล่าวว่านายท่านมีการนินทาบนเกาะในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เป็นความจริงที่ปรมจารย์วิหารเย่มีพรสวรรค์อย่างมากแม้ว่าเขาจะได้เข้าสู่เกาะเทพตะวันออกเพื่อฝึกฝนจำเป็นต้องให้การรักษาที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้แก่เขาหรือไม่ จักรพรรดิเกาะเหลือบมองเธอและกล่าวว่าหวังหยานเจ้าออกไปได้แล้วในตอนนี้ หวงหยานตกตะลึงกับคำตอบนี้ด้วยความสงสัยในดวงตาของเธอเธอพยักหน้าและตอบว่าได้ท่านอาจารย์ หลังจากนั้นเธอก็จากไปโดยไม่รู้ว่าเธอพูดอะไรซึ่งทำให้อาจารย์ของเธอไม่พอใจ ไปมู่ก็เช่นกันเหลือเธอเพียงคนเดียว ไปมู่เจ้าคิดอย่างไรกับปรมจารย์วิหารเย่เจ้าเกาะถาม พรสวรรค์ของเขาไม่มีใครเทียบได้มู่ตอบว่าแม้แต่เจียงจิวหมิงจากราชวงศ์โบราณก็ไม่ได้โดดเด่นไปกว่าเขาไม่ว่าในหรือนอกเกาะเทพตะวันออกเขาได้แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่ไม่มีใครเทียบได้ อืมเจ้าเกาะพยักหน้าเจ้าอยากฝึกฝนกับเขาไหม ไปมู่ตกตะลึงดวงตาที่สวยงามของเธอมีรูปลักษณ์แปลกๆปรากฏขึ้นขณะที่เธอก้มศีรษะลงเล็กน้อยท่านอาจารย์รมจารย์วิหารเย่มีเพื่อนร่วมทางแล้ว ไม่ใช่ในฐานะเพื่อนร่วมทางเพียงเพื่อติดตามเขาในการฝึกฝนจักรพรรดิแห่งเกาะรู้ว่าไปมู่เข้าใจความหมายของเธอผิดและพูดต่อไปมู่มองดูอาจารย์ของเธอด้วยความประหลาดใจ อาจารย์ของเธอต้องการให้เธอติดตามเย่ฟู่เทียนและรับใช้เขาจริงๆหรือไม่ เย่ฟู่เทียนสำคัญแค่ไหน ไปมู่จะเชื่อฟังคำสั่งของอาจารย์ไปมู่ตอบเบาๆมันไม่ใช่คำสั่งข้าแค่ถามว่าเจ้าเต็มใจไหมถ้าเจ้าไม่ใช่ข้าจะไม่บังคับเจ้าสิ่งที่ข้าต้องการคือคนที่อยากจะติดตามเขาในการฝึกฝนไม่ใช่แค่เพราะข้าสั่งเขามาที่นี่เพราะเจ้าแนะนำเขาดังนั้นเจ้ารู้จักเขาดีที่สุดนั่นเป็นเหตุผลที่ข้าขอความเห็นจากเจ้าจักรพรรดิแห่งเกาะกล่าวต่อ ไปมู่ดูหม่นหมองเมื่อได้ยินคำพูดของอาจารย์เมื่อพิจารณาจากสิ่งที่อาจารย์ของเธอพูดเธอถือว่าเย่ฟู่เทียนให้ความสำคัญมากกว่าที่เธอเคยคิดไว้ก่อนหน้านี้ ไปมู่คิดว่าเธอรู้จักเย่ฟู่เทียนได้อย่างไรอย่างแรกคือการต่อสู้ระหว่างเขากับจุนชิวหยานต่อมาในเกาะเทพตะวันออกเมื่อเขาปิดการใช้งานจุนชิวหยานในขณะนั้นเธอรู้สึกว่าเย่ฟู่เทียนหุนหันพลันแล่นเกินไปเล็กน้อยและไม่ควรเคลื่อนไหวกับจุนชิวหยานเช่นนี้สิ่งต่างๆอาจเป็นอันตรายต่อเขาในอนาคตเมื่อเขาอยู่ในโลกภายนอก อย่างไรก็ตามตอนนี้เธอตระหนักว่าเธออาจจะคิดมากไปในเรื่องนี้ในเกาะเทพตะวันออกเย่ฟู่เทียนสามารถส่งผลต่ออาจารย์ของเธอได้จนถึงขั้นมอบหมายให้เธอติดตามเขาหากตระกูลจุนต้องการทำร้ายเย่ฟู่เทียนมันเป็นไปไม่ได้ที่เกาะเทพตะวันออกจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง ข้าเต็มใจไปมู่พยักหน้าและโค้งคำนับบางทีการติดตามเย่ฟู่เทียนในการฝึกฝนก็เป็นการเผชิญหน้าด้วยโชคชะตามาดูกันว่าจะมีอะไรมาบ้าง อืมเจ้าของเกาะพยักหน้าเล็กน้อยและกล่าวว่าในกรณีนี้ข้าจะบอกความจริงกับเจ้าข้าได้ทำให้เย่ฟู่เทียนเป็นเกาะที่สองของจักรพรรดิแห่งเทพตะวันออกอนาคตของเกาะเทพตะวันออกอาจผูกติดอยู่กับเขาเจ้าเข้าใจไหม ดวงตาที่สวยงามของไปมู่แสดงความประหลาดใจในขณะที่เธอเงยหน้าขึ้นมองอาจารย์ของเธอ เขาได้รับยาอายุวัฒนะและเขาก็ได้รับมรดกจากพ่อของข้าด้วยจักรพรรดิแห่งเกาะกล่าวต่อทุกคำพูดของเธอทำให้หัวใจของไปมู่สั่นสะท้าน อันที่จริงเธอประเมินเขาต่ำไป ไม่น่าแปลกใจที่อาจารย์ต้องการให้เธอตามเขาไปรอบๆในเวลานี้จักรพรรดิแห่งเกาะได้ออกกฤษฎีกาโบราณอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเต็มไปด้วยรัศมีอันทรงพลังของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ พระราชกฤษฎีกาโบราณบินไปทางไปมู่และโฉบอยู่ข้างหน้าเธอเมื่อไปมู่จับตาดูพระราชกฤษฎีกาสายตาของเธอก็สระยะสต่ออารมณ์ของเธอโดยรับรู้ได้อย่างชัดเจน การเห็นก็เหมือนเห็นข้าเอาไปเมื่อใดก็ตามที่เจ้าต้องการเจ้าสามารถใช้มันได้นอกจากนี้ข้าจะให้เจ้าเป็นเทพธิดาแห่งเกาะเทพตะวันออกเสียงของจักรพรรดิแห่งเกาะทำให้เกิดความไม่สบายใจในไปมู่ การมอบพระราชกฤษฎีกาโบราณและมอบเธอเป็นเทพธิดาแห่งเกาะเทพตะวันออกทั้งหมดนี้เพียงเพื่อที่เธอจะติดตามเย่ฟู่เทียนในการฝึกฝน คนส่วนใหญ่บนเกาะเทพตะวันออกไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนี้มันเป็นของเจ้าเองเท่านั้นดังนั้นอย่าเปิดเผยให้คนอื่นรู้ ใช่หัวหน้าไปมู่พยักหน้าดูเหมือนว่าอาจารย์จะเลือกเธอในครั้งนี้และมอบหมายงานสำคัญให้เธอ ไปจักรพรรดิแห่งเกาะกล่าวไปมู่โค้งตัวเล็กน้อยแล้วหันหลังเดินจากไปมีความปั่นป่วนใหญ่ในหัวใจของเธอซึ่งยากที่จะสงบลงได้เป็นเวลานาน เจ้าเกาะแห่งเกาะเทพตะวันอมองดูการจากไปของอีกฝ่ายและนั่งอยู่ที่นั่นอย่างเงียบเงียบเย่ฟู่เทียนได้รับมรดกทุกอย่างจากบิดาของเธอและได้รับยาอายุวัฒนะ นอกจากจะไม่ได้เป็นทายาทที่แท้จริงของพ่อของเธอโดยสายเลือดแล้วเขายังเป็นผู้สืบทอดในทุกๆด้านดังนั้นเทอาจจึงมอบตำแหน่งให้เขาในฐานะจักรพรรดิแห่งเกาะที่สอง เธอไม่กระหายอำนาจความแข็งแกร่งเท่านั้นที่จะนำมาซึ่งพลังมิฉะนั้นมันก็หายวับไปราวกับเมฆหากวันหนึ่งเย่ฟู่เทียนสามารถไปถึงจุดสูงสุดได้เธอคงไม่รังเกียจเย่ฟู่เทียนที่สืบทอดเกาะเทพตะวันออก แม้ว่าจีเฟิงกำลังติดตามเขาแต่เธอก็ไม่คิดว่าเพียงพอเย่ฟู่เทียนไม่ได้มาจากเกาะเทพตะวันออกเทวะและคงไม่มีความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของเกาะเทพตะวันออกเธอจำเป็นต้องเสริมสร้างความรู้สึกนั้นให้เขาอย่างสม่ำเสมอจากเธอได้อนุมัติเย่ฟู่เทียนแล้วเธอจึงต้องทำทุกอย่างเพื่อมัดเขา ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจส่งไปมู่ไปดูแลเขาเธอคิดที่จะเลือกหวงหยานแต่หวงหยานเป็นคนที่ภาคภูมิใจเธอคงไม่รับใช้เย่ฟู่เทียนด้วยความเต็มใจดังนั้นเธอจึงตัดสินใจมอบงานนี้ให้ไปมู่ สำหรับเรื่องเกี่ยวกับเทพธิดานี้หวงหยานต้องยืนลงหากไม่มีเย่ฟู่เทียนตำแหน่งอย่างตั้งใจของเทพธิดาควรจะไปที่หวงหยาน ดวงตาของนางเพ่งไปที่ด้านนอกและกล่าวอย่างชัดเจนว่าวันนี้ศิษย์ไปมู่ถูกกำหนดอย่างตั้งใจให้เป็นเทพธิดาแห่งเกาะเทพตะวันออกอันดับแรกในบรรดาศิษย์ทั้งหมดและคำสั่งของนางทุกคนจะต้องเชื่อฟัง เสียงนี้เปล่งออกมาและกระจายไปทั่วเกาะเทพตะวันออกทันใดนั้นก็ตูมไปทั่วทั้งเกาะ ไปมู่ที่เพิ่งจากไปหยุดเดินแต่เธอไม่หันกลับมามองในเวลานี้เธอรู้สึกไม่มีความสุขหรือตื่นเต้นเลยตรงกันข้ามทั้งหมดนี้หมายถึงความรับผิดชอบที่มากขึ้นและเธอยังมีทางอีกยาวไกล เธอไม่สมควรได้รับตำแหน่งเทพธิดาในขณะนี้และตอนนี้อาจารย์ได้มอบตำแหน่งดังกล่าวให้กับเธอแล้วเธอต้องทำงานนอเพื่อทำให้ตัวเองมีค่าควรแก่มัน หวงหยานอยู่ที่อื่นเธอมองย้อนกลับไปที่วิหารโบราณที่เธอเพิ่งออกมาดวงตาที่สวยงามของเธอจับจ้องอยู่ที่หน้านอด้วยความสับสนและสงสัยในดวงตาของเธอ มอบตำแหน่งให้กับไปมู่ในฐานะเทพธิดาแห่งเกาะเทพตะวันออก แต่ทำไม เป็นเพราะเหตุเกิดในวิหารโบราณมาก่อนหรือเปล่า เพราะสิ่งที่เธอพูด เธองงเล็กน้อยและไม่เข้าใจเธอไม่ได้อิจฉาเพียงแต่เธอไม่เข้าใจว่าทำไมอาจารย์ถึงตัดสินใจเช่นนั้น ในทุกด้านเธอโดดเด่นกว่าไปมู่ ไม่ใช่แค่เธอเท่านั้นแต่ทุกคนบนเกาะเทพตะวันออกต่างมองไปในทิศทางของเสียงและหัวใจของพวกเขาก็กระสับกระส่ายเล็กน้อยไปมู่ได้รับการสถาปนาให้เป็นเทพธิดา แล้วหวงหยานล่ะ ทำไมเจ้าเกาะจึงเลือกมอบตำแหน่งให้ไปมู่ในเวลานี้ ตามคำสั่งของจักรพรรดิแห่งเกาะขอแสดงความยินดีกับเทพธิดาในขณะนี้เสียงอื่นระเบิดไปทั่วเกาะเทพตะวันออกมันเป็นบุคคลที่ทรงพลังในเกาะเทพตะวันออก ตามคำสั่งของจักรพรรดิแห่งเกาะขอแสดงความยินดีกับเทพธิดา หลังจากนั้นมีเสียงอื่นๆที่ได้ยินเพื่อตอบสนองต่อจักรพรรดิเกาะแห่งเกาะเทพตะวันออกในไม่ช้าเสียงเหล่านี้ก็ท่วมเกาะสะท้อนกับโลกราวกับว่ามันเป็นเจตจำนงแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่ต้องได้รับการยอมรับจากผู้ที่ได้ยินมัน ในวังที่เย่ฟู่เทียนอยู่เขาเงยศีรษะขึ้นเล็กน้อยขณะที่เสียงต่างๆตกลงไปและเสียงของพวกเขาก็ยังค้างอยู่เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเขาหรือไม่ จักรพรรดิเย่ในเวลานี้สร้างกวนชิวเย่นเดินไปทางนี้และพูดกับเขาว่าไปมู่ได้รับสมญานามว่าเป็นเทพธิดาไปมู่เป็นคนเชิญเจ้ามายังดะเกาะเทพตะวันออกไม่ใช่หรือ อืมเย่ฟู่เทียนพยักหน้า ข้าไม่ได้คาดหวังว่าเทพธิดาไปมู่จะมีโชคเช่นนี้สร้างกวนชิวเย่ประหลาดใจ ขณะที่เธอกำลังพูดอยู่ก็มีร่างหนึ่งเดินมาทางนี้สร้างกวนชิวเย่ตกตะลึงเมื่อเห็นว่าเป็นใครขณะที่เธอกำลังพูดถึงไปมู่เธอมาที่นี่ การปรากฏตัวของไปมู่ทำให้เธอประหลาดใจไปมู่เพิ่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นเทพธิดาแม้ว่าจะไม่มีพิธีอย่างตั้งใจแต่เธอควรอยู่กับเจ้าเกาะในเวลาแบบนี้ไม่ใช่หรือ ไม่ว่ายังไงที่แห่งนี้คือที่สุดท้ายที่เธอควรจะอยู่ในเวลานี้ พรหมจรรย์วิหารเย่ไปมู่ลงจอดและพยักหน้าให้เย่ฟู่เทียนด้วยรอยยิ้ม ขอแสดงความยินดีกับเทพธิดาเย่ฟู่เทียนยิ้ม ขอแสดงความยินดีกับเทพธิดาสร้างกวนชิวเย่ก็ทำเช่นเดียวกัน ขอบคุณไปมู่ตอบด้วยรอยยิ้ม เทพธิดาเพิ่งได้รับการแต่งเป็นอย่างไรบ้างที่เจ้าอยู่ที่นี่แล้วสร้างกวนชิวเย่ถามด้วยความสงสัยแต่เย่ฟู่เทียนไม่ได้ตามสัญชาตญาณเขารู้สึกว่าเรื่องนี้อาจเกี่ยวข้องกับเขา ในการเดินทางไปเกาะเทพตะวันออกครั้งนี้พรหมจรรย์วิหารเย่ได้แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่ไม่มีใครเทียบได้ท่านอาจารย์ได้มอบตำแหน่งเทพธิดาให้กับข้าเพื่อที่ข้าจะได้ติดตามพรหมจรรย์วิหารเย่ในการฝึกฝน เป็นเวลาหลายปีที่ข้าได้ฝึกฝนในเกาะเทพตะวันออกและถึงเวลาที่ข้าจะต้องฝึกฝนนอกเกาะข้าสงสัยว่าข้าจะมีโอกาสฝึกฝนกับพรหมจรรย์วิหารเย่ในโลกภายนอกหรือไม่ ไปมู่พูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลมากและน้ำเสียงของเธอก็สุภาพมากเมื่อได้ยินคำพูดของเธอเย่ฟู่เทียนก็มั่นใจในการคาดเดาของเขา ดูเหมือนว่าจักรพรรดิแห่งเกาะได้ตัดสินใจของเธอเพื่อที่เทพธิดาจะติดตามเขาไปในการฝึกฝน อันที่จริงไปมู่ได้รับเลือกให้เป็นเทพธิดาแห่งเกาะเทพตะวันออกเพราะเขา ด้านข้างสร้างกวนชิวเย่ดูตกใจในสถานการณ์เช่นนี้เธอจะไม่เข้าใจได้อย่างไรว่าสำหรับไปมู่ซึ่งเพิ่งได้รับการเสนอชื่อให้เป็นเทพธิดาแห่งเกาะเทพตะวันออกเพื่อติดตามเย่ฟู่เทียนออกไปในโลกเพื่อฝึกฝนโดยในว่าเทพธิดาจะเป็นเพื่อนร่วมทางของเย่ฟู่เทียน เห็นได้ชัดว่าความเข้าใจของเธอคลาดเคลื่อนเล็กน้อย The Legend of Futian ตอนที่ หนึ่งพันเก้าร้อย สามสิบแปด การบรรลุถึงเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ ความเข้าใจของเย่ฟู่เทียนแตกต่างจากของซ่างกวนชิวเย่สำหรับเจ้าของเกาะแห่งเกากระเท้าตะวันออกที่จะมอบตำแหน่งเทพธิดาเพียงเพื่อให้เทพธิดานั้นติดตามเขาในการฝึกฝนนั้นล้วนแต่ยอมรับสถานะของเขา อย่างไรก็ตามการที่เทพธิดาจะติดตามเขาอาจเป็นวิธีที่จะคอยจับตาดูเขาอยู่ด้วย แต่เขามีความประทับใจที่ดีต่อไปมู่พวกเขาเลือกคนที่ใช่ดังนั้นเขาจึงไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธเธอเขาพยักหน้าและกล่าวว่าถ้าเทพธิดาไม่คัดค้านข้าก็ไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธ แล้วมันก็ตกลงต่อจากนี้ไปข้าจะฝึกฝนในวังแห่งนี้หากพรหมจรรย์วิหารเย่มีคำแนะนำใดๆก็แจ้งให้เราทราบไปมู่กล่าวเย่ฟู่เทียนพยักหน้าและเริ่มเข้าใจเจตนาของเจ้าเกาะ เธอต้องการใช้ไปมู่เพื่อเชื่อมต่อเขากับเทพตะวันออก ขอบคุณเทพธิดาเย่ฟู่เทียนยิ้มและพยักหน้าเมื่อเขาเข้าใจเจตนาในขณะที่ซ่างกวนชิวเย่ที่อยู่ข้างๆเขากระพริบตาและสงสัยว่านั่นคือทั้งหมดหรือไม่ เขาไม่ได้อ่อนน้อมถ่อมตนเลยและยังอายถึงขีดสุด ซ่างกวนชิวเย่ยังคงคิดว่าเกาะเทพแห่งตะวันอำกำลองกำใช้ไปมู่เพื่อเอาชนะเย่ฟู่เทียนเธอไม่รู้ว่าเย่ฟู่เทียนได้รับมรดกมาจากเทพพงไหลกลืนยาอุวัฒแฮดเกาะเทพตะวันออกและปัจจุบันเป็นจักรพรรดิแห่งเกาะที่สองของเกาะเทพตะวันออก ท่านเจ้าสำนักเย่ไม่จำเป็นต้องเรียกข้าว่าเป็นเทพธิดาอีกต่อไปแค่เรียกชื่อข้าด้วยไปมู่กล่าว ดีมากเย่ฟู่เทียนพยักหน้าไปมู่เกาะเทพตะวันออกน่าจะมีที่สำหรับเล่นแร่แปรธาตุใช่ไหม อืมไปมูพยักหน้าเกาะเทพตะวันออกถูกสร้างขึ้นโดยเทพสูงสุดตรงไหลซึ่งเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับสูงเกาะเทพตะวันออกเต็มไปด้วยการเล่นแร่แปรธาตุและผู้คนจำนวนมากในเกาะก็เป็นผู้ฝึกตนด้านศิลปะการเล่นแร่แปรธาตุ เจ้าเก่งไหมเย่ฟู่เทียนถาม ไปมู่ส่ายหัวข้าไม่มีพรสวรรค์ในการเล่นแร่แปรธาตุการเล่นแร่แปรธาตุต้องการความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเส้นทางอันยิ่งใหญ่นักเล่นแร่แปรธาตุที่ดีสามารถกระตุ้นการเคลื่อนไหวจากต้นไม้ดอกได้ ดังนั้นนักเล่นแร่แปรธาตุผู้ทรงพลังจะต้องมีพรสวรรค์ที่แข็งแกร่งในการฝึกฝนเย่ฟู่เทียนถามและไปมู่พยักหน้านี่เป็นเหตุผลว่าทำไมนักเล่นแร่แปรธาตุผู้ทรงพลังจึงหายากมาก สำหรับคนที่มีความสามารถโดดเด่นก็เพียงพอที่จะปรับปรุงความแข็งแกร่งของเขาผ่านการฝึกฝนไม่จำเป็นต้องฟุ้งซ่านด้วยการเล่นแร่แปรธาตุ ถ้าเป็นเช่นนั้นข้าน่าจะมีศักยภาพมากพอสำหรับมันเมื่อเจ้ามีเวลาเจ้าสามารถพาข้าไปดูการเล่นแร่แปรธาตุได้ที่นี่ บางทีข้าอาจมีพรสวรรค์ซ่อนเร้นในการเล่นแร่แปรธาตุเย่ฟู่เทียนกล่าวด้วยรอยยิ้มไปมู่รู้เรื่องราวภายในและเข้าใจเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังคำขอของเย่ฟู่เทียนให้สังเกต หลังจากสืบทอดทุกสิ่งทุกอย่างจากจากเทพสูงสุดตรงไหลตอนนี้เย่ฟู่เทียนมีโอกาสที่แท้จริงในการเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับสูงหากเขาเต็มใจที่จะใช้เวลาและพลังงานกับมัน เกาะเทพตะวันออกจะปิดเมื่อใดเย่ฟู่เทียนถาม จะปิดในอีกสามวันเมื่อถึงตอนนั้นผู้ฝึกตนทั้งหมดจะออกจากเกาะเทพตะวันออกไปมู่กล่าวขณะที่เย่ฟู่เทียนพยักหน้ารับรู้เมื่อเกาะเทพตะวันออกปิดลงข่าวก็จะถูกเผยแพร่ออกไปภายนอกและทั่วทั้งทวีปเผิงไหลก็จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับจุนชิวหยาน แน่นอนว่าสิ่งนี้ไม่ได้ตัดทอนความเป็นไปได้ที่อีกฝ่ายหนึ่งจะทราบอยู่แล้วและความเป็นไปได้นี้ก็สูงมาก ท้ายที่สุดก็มีสมบัติวิเศษเช่นนั้นอยู่ในโลกแห่งการฝึกฝนเขาและเซียชิงหยวนเป็นเจ้าของกระจกจือมู่ยาวนหยางอและมีความเป็นไปได้สูงที่ข่าวจะรั่วไหลออกไปแล้ว แต่จุนชิวหยานอยู่ในมือของเขาดังนั้นผู้ฝึกตนจากตระกูลจุนไม่ควรกล้าที่จะยั่วยุเขา อย่างไรก็ตามตอนนี้เป็นเวลาที่ต้องพิจารณาขั้นตอนต่อไป ก่อนหน้านั้นพวกเขาจะต้องรวบรวมไฟศักดิ์สิทธิ์ของอูตงก่อน จีเฟิงเราไปที่เกาะอูตงกันไหมเย่ฟู่เทียนพูดกับฟีนิกซ์ที่อยู่ไม่ไกล เห็นได้ชัดว่าทั้งสองบรรลุข้อตกลงที่จะให้เย่ฟู่เทียนเป็นเจ้าของไฟศักดิ์สิทธิ์แห่งอูตง ได้จือเฟิงพยักหน้าและทั้งสองก็เดินออกไปพร้อมกันสร้างกวนชิวเย่ไปมู่และคนอื่นๆมองดูพวกเขาด้วยความประหลาดใจพวกเขาไปทำอะไรที่เกาะอูตง รอเจ้าอินทรีน้อย มีเสียงมาจากด้านหลังอินทรีสยายปีกให้ทันถ้าเขาไม่ทำเขาจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ไม่นานพวกเขาก็ปรากฏตัวขึ้นบนเกาะอูตงด้วยกันแม้ว่าจีเฟิงจะไม่อยู่ที่นั่นแต่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อูตงก็ยังคงอยู่บนเกาะไม่มีใครสามารถกำจัดเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์อูตงได้ นี่เป็นไฟศักดิ์สิทธิ์และเป็นไฟศักดิ์ของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ซึ่งกำเนิดขึ้นโดยฟีนิกซ์มันเป็นไปได้ที่จะใช้พลังของมันในการฝึกฝนแต่เป็นไปไม่ได้ที่จะปรับแต่งมันเพื่อครอบครองของตัวเองอย่างน้อยก็ไม่มีใครแข็งแกร่งพอที่เกาะเทพตะวันออกที่จะทำอย่างนั้น อย่างไรก็ตามเย่ฟู่เทียนอ้างว่าเขามีวิธีการ ออกจากเกาะอุตงทันทีจีเฟิงถ่อมตัวลงชุดสีแดงของเธอก็เจิดจ้าและความกดดันอย่างท่วมท้นก็ประทุขึ้นจากเธอ ในทันใดภาพลวงตาของฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้นบนร่างกายของเธอปกป้องท้องฟ้าและดวงอาทิตย์เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ปกคลุมเกาะอูตงทั้งหมดเพื่ออาให้ต้นอูตงทั้งหมดบนเกาะแกว่งไปมาเมื่อมีร่องรอยของเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์กระจายไปในบรรยากาศ ในชั่วพริบตาอุณหภูมิของเกาะอูตงก็เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันโดยมีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อูตงเป็นศูนย์กลางผู้ฝึกตนบนเกาะเหลือบมองจีเฟิงและรู้ว่านี่อาจเป็นเจ้านายของเกาะอูตงและพวกเขาก็ถอยกลับไปสู่ความว่างเปล่า เย่ฟู่เทียนและอินทรีน้อยโฉบนมาและร่อนลงข้างๆต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อูตงยู่ฟูเทียนเดินใต้ต้นอูตงและนั่งลงในท่าสมาธิ จีเฟิงถูกแขวนไว้เหนืออูตงต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เฝ้าดูเย่ฟู่เทียนอย่างเงียบๆสงสัยว่าเขาจะเอาไฟศักดิ์สิทธิ์ของอูตงออกจากต้นไม้ได้อย่างไร ในขณะนี้เธอมองเห็นร่องรอยของกระแสอากาศที่มองไม่เห็นซึ่งมาจากเย่ฟู่เทียนอย่างแผ่วเบาซึ่งปกคลุมต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อูตงในขณะนี้ พลังของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่ลุกโชนเหนือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ได้ไหลเข้าหาเขาตลอดเวลารัศมีฉายผ่านดวงตาที่สวยงามของจีเฟิงและเธอก็จริงจังขึ้นเล็กน้อย ในเวลานี้เธอรู้เพียงเล็กน้อยว่าพื้นที่อิสระของเส้นทางใหญ่ได้ปรากฏขึ้นในพื้นที่นี้และต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกปกคลุมอยู่ภายในในบริเวณนี้ดูเหมือนจะมองไม่เห็น กิ่งก้านและใบไม้โบราณแผ่ขยายออกไปกลายเป็นกระแสน้ำของเส้นทางใหญ่แทรกซึมเข้าไปในต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อูตงเพื่อให้ร่างกายของเย่ฟู่เทียนและอูตงต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นหนึ่งเดียวกันกลืนและดูดซาบต่อไปแสงแห่งเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ ตูม รัศมีอันศักดิ์สิทธิ์อันน่าสยดสยองส่องประกายและรัศมีที่ลุกโชติช่วงที่ไม่สามารถอธิบายได้แทรกซึมอยู่ในบรรยากาศต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อูตงเปลี่ยนเป็นสีของเปลวไฟราวกับว่าไฟศักดิ์สิทธิ์สีทองกำลังลุกไหม้ทำให้ร่างกายของเย่ฟู่เทียนเปล่งประกายอย่างมาก เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์อินทรีน้อยถอยกลับเข้าไปในความว่างเปล่าเขาไม่อาจต้านทานพลังแห่งไฟศักดิ์สิทธิ์นี้ได้ แต่แม้กระทั่งพลังแห่งไฟศักดิ์สิทธิ์ก็ยังถูกดูดซาบโดยเย่ฟู่เทียนทีละเกียนเทียกเลียนซึ่งทำให้ใบหน้าของจีเฟิงประหลาดใจเว้นแต่เขาจะสะท้อนเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ใครก็ตามที่สัมผัสกับเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์เช่นตัวเธอเองจะถูกเผาทั้งร่างกายและจิตใจ นี่เป็นสาเหตุที่เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ของอูตงยังคงอยู่ที่นี่แม้ว่าจะไม่มีใครปกป้องมันเพราะไม่มีใครสามารถเอามันออกไปได้ แต่ทำไมเย่ฟู่เทียนไม่ได้รับบาดเจ็บจากมัน ร่างกายของเย่ฟู่เทียนสว่างไสวด้วยเปลวไฟอันศักดิ์สิทธิ์เป็นประกายโดยไม่หยุดร่างกายของเขาเปล่งปลั่งสดใสไฟศักดิ์สิทธิ์ได้ไหลเวียนไปทั่วร่างกายของเขาอยู่ภายใต้การบีบบังคับครั้งใหญ่เช่นกัน แต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่หยุดสิ่งที่เขาทำความแข็งแกร่งของพลังเงาที่เขาพบในอาณาจักรแห่งเงานั้นน่ากลัวกว่าปลายไปว่าไฟของอูตงนี้มากแต่มันถูกดูดซาบและกลืนโดยเขาวันนี้ก็จะเป็นเช่นเดียวกันกับเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์อูตงนี้ เป็นเพราะประสบการณ์ที่เขามีในอาณาจักรแห่งเงาทำให้เขามั่นใจได้ขนาดนี้ หลังจากนั้นไม่นานรัศมีอันศักดิ์สิทธิ์บนต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ทูงไม้ก็ค่อยๆจางลงและแสงศักดิ์สิทธิ์ภายในร่างกายของเย่ฟู่เทียนก็สว่างขึ้นราวกับว่าร่างกายของเขาถูกอาบด้วยไฟศักดิ์สิทธิ์เขานั่งสมาธิในการฝึกฝนและไม่ขยับ ในเวลาเดียวกันออร่าเปลวไฟบนเกาะอุตงทั้งหมดก็อ่อนกำลังลงและพลังของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ก็ค่อยๆหายไปบนเกาะแห่งนี้ มันถูกกลืนไปแล้วจีเฟิงจ้องไปที่เย่ฟู่เทียนด้านล่างแม้ว่าเธอจะเฝ้าดูอยู่แต่เธอก็ยังไม่เข้าใจว่าเย่ฟู่เทียนทำอย่างไรเธอรู้สึกได้เพียงว่าเย่ฟู่เทียนเป็นผู้ฝึกตนด้านพลังลึกลับและพลังนี้แข็งแกร่งพอที่จะทนต่อไฟศักดิ์สิทธิ์ของอูตง หลังจากผ่านไประยะหนึ่งแสงสว่างของเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ก็ไหลผ่านร่างกายของเย่ฟู่เทียนเขายืนขึ้นและหายใจอาอกยาวซึ่งกลายเป็นกระแสร้อนที่น่ากลัวจริงๆเย่ฟู่เทียนเงยหน้าขึ้นมองจีเฟิงและพูดด้วยรอยยิ้มว่าเสร็จแล้ว เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ไหนจีเฟิงมองไปที่เย่ฟู่เทียนดวงตาของเธอเบิกกว้าง เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะช่วยให้เธอรับมันได้หรือไม่ เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ไหน ผู้ชายคนนี้สามารถหักหลังได้หรือไม่ ไม่ต้องกังวลเย่ฟู่เทียนเห็นการแสดงออกของจีเฟิงและพูดด้วยรอยยิ้มว่ากลับกันเถอะ เมื่อเขาพูดจบเขาก็จากไปในทันทีโดยทิ้งเกาะอูตงที่ว่างเปล่าไว้เบื้องหลัง หลังจากที่พวกเขาไปแล้วหลายคนมาที่ฝั่งนี้และมีคนถามว่าชายผู้นั้นเป็นใคร เย่หลิวเหนียนเขาได้ทำลายโอกาสมากมายของเส้นทางอันยิ่งใหญ่และพวกเขาทั้งหมดถูกเขาผูกขาดต่อมาเขาได้ทำลายกระดานหมากรุกและเข้าไปในเกาะหลัก ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาอาจได้รับเชิญให้ฝึกฝนบนเกาะเทพตะวันออกและผูกขาดโอกาสบนเกาะอูตงอีกครั้งช่างใจร้ายย่อเหลือเกินใครบางคนกล่าวดูเหมือนว่าเย่ฟู่เทียนจะมีชื่อเสียงอยู่แล้วในเกาะเทพตะวันออก เย่หลิวเหนียนปรมาจารย์แห่งวิหารตงหยวนข้าเคยได้ยินเกี่ยวกับเขาเขาปิดการใช้งานจุนชิวหยานจากการฝึกฝนของเขาสังหารผู้ฝึกตนหลายร้อยคนจากตระกูลจุนของทวีปเผิงไหล แม้แต่ผู้ฝึกตนของระดับที่แปดก็ไม่สามารถหลบหนีได้เร็วพอเขาเป็นคนโหดเหี้ยมใครจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาเข้าไปในโลกภายนอกใครบางคนข้างๆเขากล่าวเสริม ดูเหมือนว่าทุกคนจะรู้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนเกาะเทพตะวันออกในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา หลังจากที่เย่ฟู่เทียนกลับมาที่เกาะเขาก็ใช้ชีวิตต่อไปอย่างสนุกสนานเสิร์ฟสุราชั้นดีและอาหารรสเลิศทุกวันโดยมีความงามมากกว่าหนึ่งอย่างอยู่เคียงข้างเขา ไม่เพียงแค่เขาเท่านั้นแต่แม้กระทั่งผู้ที่มากับเขาเช่นจักรพรรดิเหอเหลียนและเป่ยกงอาวต่างก็เพลิดเพลินกับเส้นทางชีวิตที่หรูหราที่สุดเขายังขอให้ไปมู่หาเม็ดเวทมนต์เพื่อฝึกฝนและแบ่งปันกับคนที่อยู่ใกล้เขาที่สุด บางครั้งเขาก็ไปฝึกฝนการเล่นแร่แปรธาตุ สร้างกวนชิวเย่เฝ้าดูทั้งหมดนี้และความคิดของเธอก็พันกัน แม้ว่าพรสวรรค์ของเย่ฟู่เทียนจะโดดเด่นและตอนนี้เขาได้เข้าสู่เกาะเทพตะวันออกเพื่อฝึกฝนแล้วมีความจำเป็นจริงๆที่เกาะเทพตะวันออกจะปฏิบัติต่อเขาเป็นอย่างดีหรือไม่ ยิ่งกว่านั้นชีวิตที่ชายผู้นี้นำในเกาะเทพตะวันออกนั้นแทบจะเหมือนกับชีวิตของราชาสมบูรณ์แบบเกินคำบรรยาย เวลาดูเหมือนจะผ่านไปเร็วมากในที่สุดในวันนี้การเดินทางไปยังเกาะเทพตะวันออกก็สิ้นสุดลงเทพตะวันออกเชิญอัจฉริยะอื่นๆอีกหลายคนที่อยู่บนเกาะให้พักและฝึกฝนที่นั่นต่อไป ในเวลาเดียวกันเกาะเทพตะวันออกก็เปิดออกและผู้ฝึกตนเหล่านั้นที่เข้าร่วมการทดสอบก็จากไปตามลำดับบางคนมีความสุขและบางคนก็เศร้า แต่เมื่อประตูของเกาะเทพตะวันออกถูกเปิดออกทั้งทวีปเผิงไหลก็สั่นสะเทือนการต่อสู้เกิดขึ้นบนเกาะเทพตะวันออกซึ่งส่งผลกระทบกับกองกำลังระดับสูงหลายแห่งในทวีปเผิงไหล ในหมู่พวกเขาผู้ฝึกตนจำนวนมากของตระกูลจุนถูกสังหารและความสูญเสียครั้งใหญ่ที่พวกเขาได้รับรวมถึงนายน้อยของพวกเขาจุนชิวหยานที่สูญเสียการฝึกฝนของเขา ข่าวนี้ทำให้เกิดความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ในทันทีมากเสียจนแม้แต่กองทัพอันยิ่งใหญ่ก็ลงมายังเขตเทพเผิงไหล